ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมาเช็คอินกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับตู้ costume ตัวใหม่นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าดีกว่าทุกตัวที่ผ่านมาแน่นอนนะฮะซึ่งตัวละครตัวนั้นนะครับผมก็คือกิยูนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นร่างชุดวอร์มร่างแรกนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาสุ่มมาทั้ง 4-5 ID เลยนะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าสำหรับ costume ของเขานะฮะก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่เก่งแน่นอนนะครับผมติด meta ยาวๆนะครับรวมถึง costume ของเขานะครับผมก็จะมีความพิเศษกว่าตัวละครอื่นเลยนะครับเพราะว่า costume ของตัวละครอื่นนะครับผมเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับผมไม่เปลี่ยน skill นะฮะแต่พอมาเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมเปลี่ยน skill แน่นอนนะครับดูครับผม skill แรกจะเป็นการปล่อยพลังขึ้นเต่ามานะครับเป็นวงกลมแล้วก็ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะประมาณนี้เลยซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะแตกต่างกับตัวละครตัวอื่นแล้วนะครับผมเพราะตัวละครตัวอื่นเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวแต่ skill เหมือนเดิมไอ้บ้าเอ๋ยและรวมถึงนะครับผมท่าไม้ตายของเขาเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยผมดูครับผมฟึบฟ้าฟ้าเป็นการฟาดแล้วผมแล้วก็เบ่งพลังไปนะครับผมแล้วก็ปานวารีไปที่หน้าคุณนะฮะอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมก็เข้าใจไม่ยากนะครับผม costume ของเขาสำหรับผมก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นชุดที่แบบโคตรเท่เลยเหมือนวัยทำงานเลยนะครับผมก็ตีธรรมดาไปผมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับ costume ของเขาละกันนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้เลยซึ่งรหัสหลักนะครับผมจะสุ่ม2ครั้งนะครับผมใช้หินนะครับผม15หินนะครับและรหัสไก่ของผมนะครับน่าจะสุ่มของฟรีอย่างเดียวให้ทุกคนดูละกันนะฮะแล้วเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้ costume ของเขาหรือเปล่านะครับผมภารกิจนะครับเขาจะมีให้ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ก็อย่าลืมมาทำกันได้นะครับทำไมถึงบอกควรทำนะครับเพราะว่าเกมนะครับแจกหนักมากๆเลยนะครับแจกตัวละครของเขาเลยนะครับผมกิยูนะครับที่ผมชอบเลยนะครับคือตรงที่ต่อให้ตัวละครโหดแค่ไหนมี costume นะครับทางเกมก็แจกตัวละครแบบนี้ให้เราเลยนะครับโอ้โหซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรดีขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วครับผมในการสุ่มนะครับ rate drop ของตัวละครกิยูร่างนี้นะครับผมออกยากมากๆเลยนะฮะเลยทำให้ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคุ้มค่าการเล่นภารกิจเพื่อจะมารับตัวละครของเขาโคตรๆนะครับของรางวัลนี่คือโคตรคุ้มเลยนะทุกคนนะมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะผมครั้งแรกกดไปเลยครับผมปะปะปะบาบาออกเลยเปล่ากิยูปึ๊บโอเค 1,000 เพชรนะครับผมซึ่งผมก็ว่าโอเคอยู่นะฮะไม่ได้แย่มากครับผม 1,000 เพชรไปต่อเลยครับผมขออสูรก็ได้นะถ้าไม่ได้จริงๆครับผมไปเลยครับปึ๊บปึ๊บโอเคคือได้ของ3อย่างเหมือนกับตู้ที่แล้วเป๊ะเลยนะครับมีล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคเราเปลี่ยนรหัสไปสุ่มบ้างครับทุกคนมาครับทุกคนรหัสไก่ของเรากดไปแล้วผมเราน่าจะกดมาทั้ง 4-5 ID นะครับมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมว่ามาดูซิว่ามันจะล็อกหรือเปล่า ID ที่3ต่อครับผมไปเลยมาดูซิว่าจะได้ 1,000 เพชรอีกหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บโอเคเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกอย่างไปกันต่อครับผม โอเคผม ID สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยกดไปเลยครับผมแต่ออกหรือเปล่าปึ๊บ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 โอเค ได้ของฝั่งซ้ายหมดเลยนะครับทุก ID <laughs> โอเคก็เพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมมาจัดทำกันได้นะผมสำหรับ costume กิยูร่างใหม่ละกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เติมเงินนะครับผมเลยทำให้เราไม่ได้สุ่มถึงสุดนะฮะโอเคเพราะว่าเราน่าจะฟรีแล้วนะครับผมณตอนนี้นะครับขออนุญาตฟรีกันต่อเลยนะครับจนกว่าจะมีของที่น่าสนใจสำหรับเราเนาะโอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.